สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงเหตุการณ์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเราต้องอยู่ในโหมดการอยู่รอดกันแล้วนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับปีที่คาดการณ์ว่ากบต้มจำนวนมากไม่รอด การถดถอยและตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็เวลาสงครามเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคนในโลกต้องปรับตัว ให้อยู่ใน survival mode นะครับ หรือว่าโหมดการอยู่รอดกันแล้วนะครับ หนึ่งนะครับ เราต้องปรับวิธีการคิดก่อน การมองโลกตามที่มันเป็นจริง เศรษฐกิจนะครับที่กำลังเสี่ยงที่จะถดถอย แล้วก็จะตกต่ำซบเซาหรือไม่นะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องเปิดใจนะที่จะมองมัน แล้วก็ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกและสงครามใหญ่เนี่ยที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพราะนั้นเราต้องปรับวิธีการคิดมองโลกตามที่มันเป็นจริงให้มากที่สุดก่อน สองนะครับ เราต้องเตรียมรับมือผลที่จะตามมาทั้งทางในเรื่องของจิตใจและทางกายภาพด้วยนะครับ และสามนะครับ เรายังคงต้องขวนขวาย ในการหาทรัพย์ในการบริหารจัดการ ค่าใช้จ่ายต่างๆในทรัพย์สินนะครับอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะใช้จ่ายนะครับในสิ่งที่จำเป็นนะในปัจจัยสี่ ใช้ในการลงทุนนะครับที่เหมาะสมการกระจายความเสี่ยงนะครับในสินทรัพย์ต่างๆ เงินสด ทองคำ ที่ดินเพาะปลูก แล้วก็ต้องมีเงินเก็บนะเงินออมนะครับในสภาวะในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินอย่างต่ำหกเดือนนะครับหรือมากกว่านะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตัวนี้ต้องบอกว่ามันไม่ปกติเท่าไหร่ แล้วเราต้องหมั่นติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ เพื่ออัปเดตให้ทันสมัยอยู่เสมอนะครับ ให้รู้เท่าทันสถานการณ์ รู้เท่าทันถึงเหตุปัจจัยต่างๆหากทุกอย่างนะครับ ทั้งการถดถอย การตกต่ำ นะครับ ซบเซาทางเศรษฐกิจ นะครับ การเงินเนี่ยนะครับ แล้วก็เวลาแห่งสงครามเนี่ยมันมาบรรจบกัน ก็จะนับเป็นจุดพีคนะครับ จุดสูงสุดของ Great Reset แล้วก็จะเริ่ม ต้นนะครับ เป็นการสิ้นสุดของ Great Reset เช่นกัน ดังนั้นนะครับ ทุกคนต้องปรับตัวนะครับ ให้อยู่ในโหมดการอยู่รอด นะครับผลจากช่วงนี้นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจใช้เวลา สามถึงห้า ปีก่อนจะฟื้นคืนกลับสู่ปกตินะครับ หลัง Great Reset ซึ่งนะจะเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวด ยากลำบากนะครับ ดังนั้นกำลังใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่พึ่ง ทางจิตใจนะครับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพื่อจะแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่จะต้องเผชิญ ในสถานการณ์ Great Reset เช่นนั้นในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ